ที่นี่คือหาดเตยงามนะครับ อยู่ที่ ตำบล สัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้เวลา 2:30 น.ครับ 2 โมงเช้า ก็ ถ้ามาตอนเช้าๆน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับและหาดก็จะ สวยมากนะครับ น้ำใสทรายขาวนะครับ แนะนำนะครับ ถ้ามาสัตหีบมาที่นี่ครับ สวยจริงครับ แต่ถ้าเกิดมาวันหยุดนะครับมาวันหยุดหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ หาดอาจจะเต็มได้นะครับ ถ้าหาดเต็มเขาก็จะไม่ให้เข้านะครับต้องมา วันธรรมดาหรือมาช่วงเช้าๆนะครับ ถ้าเกิดมาช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นก็อาจจะเต็มนะครับต้องมาช่วงเช้าๆแบบนี้ จะได้เห็นหาดทรายสวยๆแบบนี้ น้ำใสๆแบบนี้นะครับ หาดเตยหอมนะครับ สวยครับ น้ำสวยมาก ทรายก็ขาวนะครับ
แค่จุ่มลงน้ำเลย
เฮ้ย มันก็พังมืดนะวะ ดูทรายครับทรายขาว โอ้โหสวยจริงครับ แนะนำนะครับหาด เตยหอม อยู่สัตหีบนะครับ ชลบุรีนะครับ ดูคลื่นครับคลื่นแบบ สวยมาก แล้วก็มีที่นั่งให้นะครับใต้ต้นไม้มีร่ม มีอะไรมีทางลงเป็นบันไดนะครับ ค่าเก้าอี้นะครับค่าเก้าอี้ ผมเช่าเก้าอี้เสียไป190 บาทนะครับแต่ห่วงยางไม่รู้นะครับ เก้าอี้ไปนั่งแต่ถ้าเกิดไม่มีเก้าอี้ก็ใช้ เสื่อก็ได้ครับปูเสื่อก็ได้สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับหาดเตยหอม